เขาเคยกลัวบ้างไหมนะคะว่าวันหนึ่งคุณจะหายไปจากเขานะคะเรามาดูกันนะ เขาเคยรู้สึกแบบนี้บ้างหรือไม่นะคะว่าวันหนึ่งคุณจะหายไปจากเขาหายไปจากความสัมพันธ์นี้นะคำทำนายเป็นพลังงานรวมนะคะไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นคำทำนายไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะได้ไพ่เด็กเหรียญนะคะแล้วก็ได้ไพ่10ดาบได้ไพ่8ถ้วย ได้ไพ่1ไม้ ได้ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ได้ไพ่เด็กถ้วยนะดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย หลายครั้งนะที่คุณโดนเขาทำร้ายความรู้สึกค่อนข้างหนักค่อนข้างแรงเลยแหละนะคะการปล่อยปละละเลยบ้างการไม่ได้ใส่ใจการไม่ได้สนใจคบเราแบบทิ้งๆขว้างๆนะคะแล้วก็มีบางช่วงที่คุณอาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วก็กลับมาหากันใหม่นะคะแล้วทุกครั้งเวลาที่เขาหายไปแล้วเขากลับมาเนี่ยหรือทุกครั้งเวลาที่เขาทำให้เรารู้สึกผิดหวังและเสียใจหนักมากนะคะแต่พอเขากลับมาเราก็ยังให้โอกาสเขาอยู่เสมอนั่นก็เป็นเพราะว่าเรารักเขามาก นะคะมันก็เลยกลายเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาได้ใจแล้วก็เคยตัวนะคะก็เลยนึกอยากจะทำอะไรก็ทำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในความสัมพันธ์นะคะคุณมั่นคงต่อเขาเสมอมาคุณซื่อสัตย์ต่อความรักนี้เสมอมานะคะมีแต่ตัวเขานี่แหละนะคะที่มักจะหายไปจากความสัมพันธ์แล้วก็มักจะไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเราเลยนะเขาเรียกว่าทำตัวไม่ได้โปร่งใสในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะคราวนี้ถ้าถามว่าเขาเคยกลัวบ้างไหมนะคะว่าถ้าเขายังเป็นอย่างเงี้ยวันหนึ่งคุณจะไปจากเขาวันหนึ่งคุณจะไปจากความสัมพันธ์นี้นะคะ ถามว่าเขากลัวไหม ถ้าคุณเอาจริงนะบอกเลยว่าเขากลัว นะคะ แต่ที่เป็นอย่างนี้ที่ผ่านมาทุกครั้งที่เขาทำให้คุณต้องเสียใจทุกครั้งอ่ะนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกครั้งเขากลับมาเราไปให้โอกาสเขาไง นะคะเราให้โอกาสเขาแบบง่ายๆทุกครั้งมันก็เลยทำให้เขาคิดไม่ได้นะคะแต่ถ้าวันหนึ่ง คุณเอาจริงนะคะคุณตัดสินใจจริงว่าคุณไม่เอาแล้วถ้าเป็นแบบนี้คุณจะพอนะคุณจะไปแล้วนะอะไรเงี้ยนะคะถ้าคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขากลัวว่าจะเสียคุณไป นะคะเพราะลึกๆในใจเขาแล้วเนี่ยเขาก็รักคุณ นะคะแต่พฤติกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ทำอะไร เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของเรานะคะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งที่คุณเอาจริงขึ้นมา ต้องบอกเลยว่าเขากลัวนะคะเขากลัวว่าคุณจะไปจากเขาเขากลัวว่าวันหนึ่งถ้าเขาหันกลับมาแล้วไม่มีคุณอยู่ที่เดิมอยู่ที่ตรงนี้อีกนะคะเขากลัวตรงนั้นด้วยนะเพราะฉะนั้น เขากลัวถ้าคุณเอาจริงนะคะ สุดสรุปก็คือถ้าคุณหายไปจากเขาจริงๆเนี่ยเขากลัวนะคะ แต่ถ้าเขากลับมาแล้วคุณยังให้โอกาสเขา เขาก็ยังคิดไม่ได้สักทีนะคะ มันก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะทำให้เขาได้รู้ซึ้งถึงความรู้สึกของเราบ้างว่าทุกครั้งเวลาที่เขาหายไปดื้อๆแบบเนี้ย หายไปโดยไม่บอกไม่กล่าว บางทีหายไปนานมากนะคะ หายไปเป็นเดือนก็มีนะคะ แล้วก็วนกลับมาอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งคุณตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแน่วแน่ว่าคุณจะไปจากเขาบอกเลยว่าเขากลัวค่ะ